อ่าก็เสร็จเรียบร้อยครับสำหรับคอหมูย่างน้ำจิ้มแจ่วปลาร้าจุก สวัสดีครับไปคุ้งกลับมาแล้วครับในครัวบ้านสวนทวี Channel ก่อนที่จะรับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe นะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆที่ผมจะนำมามอบให้นะครับเดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันไปดูกันเลย อ่ะก็เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะครับอันนี้คอหมูนะครับอย่างดีนะครับอันนี้ผมซื้อแบบ มันน้อยเลยนะครับนะก็สูตรนี้จะเป็นสูตรที่แบบว่าเอ่อตอนนั้นผมทำเล่นๆนะครับแล้วก็ลงรูปไปก็มีคนขอมา เยอะ มากๆนะครับเพราะว่ามันน่ากินมากนะครับอันนี้จะเป็นแบบเอ่อเริ่มจากเอาคอหมูมาล้างทำความสะอาดนะครับใส่ ผงปรุงรสลงไปนะครับเดี๋ยวสัดส่วนผมขึ้นให้อีกทีเนาะจากนั้นใส่ซีอิ๊วขาวนะครับ ตามด้วย ซอสหอยนางรมนะครับ ซีอิ๊วดำหวานนะครับนิดหน่อยนิดเดียวนะครับ จากนั้นตามด้วยน้ำมันพืชนะครับ แล้วก็ใส่กะทิลงไปนิดนึงนะครับ จากนั้นตามด้วย นมข้นจืดนะครับ สูตรนี้จะเอาไปอบเอาไปย่างได้หมดเลยนะ จากนั้นนะครับตามด้วยรากผักชีกระเทียมพริกไทยนะครับ เดี๋ยวผมจะเพิ่มพริกไทยป่นลงไปนิดหน่อยนะครับ จากนั้นนะครับเคล็ดลับความอร่อยนะครับอันนี้นะน้ำตาลมะพร้าวนะครับนำไปละลายนะครับอันนี้ก็คือเอาน้ำตาลมะพร้าวนะครับไปละลายกับน้ำแค่นั้นเองนะครับ ใส่ลงไป จากนั้นนะครับผมจะใช้มือนะครับแบบนี้ ขยำเลย บางคนก็จะ บั้งตัวคอหมูก่อนอันนี้ก็ได้นะครับแล้วแต่เลยตัวคอหมูนะครับไม่ต้อง ทำอะไรเยอะนะครับมันจะนุ่มในตัวของมันอยู่แล้วนะครับหรือว่าถ้าใครจะทำขายนะครับก็คือใช้ตรงชิ้นมันคอก็ได้นะครับตรงนั้นก็มันจะเยอะหน่อยแต่ว่าราคาจะค่อนข้างถูกนะครับ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับแล้วก็หมักทิ้งไว้นะครับอย่างน้อยยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับ อ่าแล้วก็อันนี้นะครับคอหมูนะครับที่หมักไว้แล้วนะครับหนึ่งคืนนะครับเดี๋ยวเราจะนำมา อบกันเลยนะครับอันนี้ต้องบอกว่าใครไม่สะดวกนะครับจะใช้เป็นเตาย่างก็ได้นะครับหรือจะใช้เป็นหม้อทอดไร้น้ำมันอันนี้ก็แล้วแต่ความสะดวกนะครับ นี่ผมใส่ลงไปเลยนะครับคอหมูอันนี้จะมันไม่ค่อยเยอะนะครับเพราะว่า ซื้อแบบที่เขาเลาะมันออกไปแล้วนะครับนะคอหมูแท้นะครับ หรืออย่างที่บอกนะครับจะใช้เป็น ชิ้นมันคอก็ได้นะครับอันนั้นก็จะมันเยอะแต่ว่าราคาก็จะถูกนะครับ นะ เอาน้ำนะครับราดลงไปด้วย จากนั้นนะครับเคล็ดลับของผมนะ ใส่น้ำลงไปนะครับ ก้นหม้อหรือว่าก้นเตาอบนะครับคือถ้าใครใช้เตาอบเนี่ยก็ใส่ถ้วยเล็กๆแล้วก็วางไปในเตาแต่ว่าหม้ออบลมร้อนเนี่ยอาจจะไม่ได้นะครับนะคือใส่ไปแบบนี้จะทำให้สีเนี่ยมันสวยสม่ำเสมอแล้วก็หมูของเรานะครับจะมีความนุ่มมากๆนะครับบอกได้เลยไปลองนะครับจากนั้นเดี๋ยวผมจะปิดฝาอบนะครับอันนี้จะใช้ อุณหภูมินะครับ อยู่ที่สองร้อย ยี่สิบองศานะครับประมาณสามสิบนาทีนะครับ อ่ะอันนี้นะครับหลังจากหมูครับคอหมูย่างของเราเสร็จเรียบร้อยเห็นไหมสีสวยสม่ำเสมอน่ากินมากนะครับกลิ่นเนี่ยหอมแล้วก็นุ่มมากๆนะครับอันนี้ก็พออบสุกแล้วนะครับพักทิ้งไว้ให้เย็นก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวขั้นตอนหลังจากนี้นะครับเรามาทำน้ำจิ้มแจ่วปลาร้าแซ่บๆกินกันนะครับนะอ่ะก็เดี๋ยวเรามาทำตัวแจ่วปลาร้านะครับเริ่มจากใส่มะขามเปียกลงไปนะครับอันนี้ประมาณ สามช้อนโต๊ะนะครับจากนั้น เติมน้ำปลา น้ำปลานี้ไม่ต้องใส่เยอะนะครับ ใส่น้ำตาลเคี่ยวนะครับ ผสมให้เข้ากัน จากนั้นเติมน้ำปลาร้านะครับ อันนี้ปลาร้าขวดเนาะ ผสมให้เข้ากันนะครับ จากนั้นใส่พริกป่นนะครับอันนี้แล้วแต่ชอบเลยนะครับ ตามด้วยข้าวคั่วนี้ผมซื้อจากตลาดเลยนะครับอันนี้ไม่ได้คั่วเองนะ จากนั้นบีบมะนาวเพิ่มไปนิดหน่อย นะครับ แล้วก็ผสมให้เข้ากัน จากนั้นนะครับตามด้วยต้นหอมผักชีฝรั่งซอยนะครับ แล้วก็ใบมะกรูดซอยใครจะเพิ่มหอมแดงลงไปก็ได้นะครับแต่ส่วนตัวไม่ค่อยใส่หอมแดงนะครับชอบประมาณนี้นะ ก็ผสมคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับชิมรสดูนะครับ เอาตามความชอบนะเค็มเปรี้ยวนะครับหวานไม่ต้องมากนะครับ อ่าก็เสร็จเรียบร้อยครับสำหรับคอหมูย่างน้ำจิ้มแจ่วปลาร้าจุกๆนะครับเดี๋ยวให้ดูคอหมูของเราก่อนนี่ ฉ่ำ นะครับ นุ่มแน่นอนเดี๋ยวชิมคอหมูเปล่าๆก่อนนะครับ นุ่มละลายในปากนะครับ รสชาติเนี่ยจะมีความเค็มๆหวานๆนะ นี่ก็ขอบๆเนี่ยคืออร่อยมากนะครับแต่นุ่มนะครับนุ่มเลยนะ ชิมกับแจ่วปลาร้านะครับ จะมีข้าวเหนียวนะ น่ากินมาก คือรสชาติเข้ากันมากนะผมบอกเลย คอหมูนุ่มๆกับ แจ่วปลาร้าแบบเค็มๆนะ เค็มๆเปรี้ยวๆนะ จุ่มไปอย่างเงี้ยเลยถ้ามีข้าวเหนียวคือแบบ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe นะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆที่ผมจะนำมามอบให้นะครับ